สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆที่เคารพรักทุกท่านขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดติดตามยินดีต้อนรับทุกๆท่านครับทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ช่องนี้เป็นช่อง ยกระดับจิตใจ นะครับจิตใจที่ดีก็ดีอยู่แล้วแต่เราอยากจะยกให้มันสูงขึ้นด้วยคุณธรรมต่างๆตามคำสอนของพระพุทธเจ้าตามกติกามารยาทของทางโลกท่านนะครับอะไรที่เป็นสิ่งดีเราก็ปฏิบัติถือว่าเป็นคนดีแต่ความดีนั้นมันมีมากมาย มันมีหลายขั้นด้วยกัน ถ้าเราจะเอาความดีขั้นสูงๆขึ้นไปนะครับก็คือการต้องปฏิบัติธรรมศาสตร์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นศาสตร์ที่บริสุทธิ์ที่สุดเป็นศาสตร์ที่ทำให้เราพ้นจากความทุกข์ก็คือพ้นจากวัฏฏะสงสารให้เราได้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดก็คือการเป็นพระอรหันต์เข้าสู่พระนิพพานทุกคนสามารถปฏิบัติได้ไม่ว่าเด็กเล็กผู้หญิงผู้ชายคนเฒ่าคนชรา ไม่ใช่เฉพาะ นักบวชนะครับ บางท่านอาจจะเข้าใจว่าต้องเป็นนักบวชเท่านั้นจึงจะปฏิบัติธรรมเพื่อให้หลุดพ้นได้ชาวบ้านอย่างพวกเรานี้ก็ปฏิบัติได้พระองค์ไม่ได้ทรงห้ามเราต้องดู ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกนะครับท่านไม่ได้ห้ามว่าชาวบ้านห้ามปฏิบัติความดี ให้เฉพาะนักบวชเท่านั้นเพียงแต่นักบวชนั้นมีข้อวัดปฏิบัติเพิ่มมากขึ้น และจะผิดพลาดบกพร่องอะไรไม่ได้เลยแต่อย่างชาวบ้านนี้เราปฏิบัติรักษาศีลครบนี่ก็ถือว่าเป็นชาวบ้านที่ดีสมบูรณ์แล้วถ้าเราจะปฏิบัติให้ดีมากขึ้นอีก ก็ตามคำสอนที่ คุณครูบาอาจารย์ของท่านที่ท่านเคารพศรัทธาสอนท่านมาก็ขอให้ท่านปฏิบัติตามนั้นการที่จะเข้าถึงธรรมได้ก็คือการที่เรานำความรู้สึกของอารมณ์ใจเราให้เกิดขึ้นได้จริงๆนั่นจึงเรียกว่าเข้าถึงธรรมบางท่านอาจจะเข้าใจว่าอยากจะเข้าถึงธรรมต้องไปเรียนปริยัติธรรมจบให้ได้ปริญญาธรรมมากๆประโยคเข้าไว้อันนี้เป็นความเข้าใจผิดแต่ถ้าท่านศึกษาตรงนี้ได้ก็ดีและนำดวงจิตให้เข้าถึงด้วยนะครับส่วนใหญ่ก็จะมักจะมีความเข้าใจผิดไปจากความเป็นจริงผิดไปจากความต้องการของพระพุทธเจ้าเนื่องจากตำราที่เรียนมันมีมาก มุ่งไปทำข้อสอบ มุ่งที่จะตีความแล้วคนที่มาแนะนำคนที่มาสอนมีความเข้าใจแตกฉานในด้านนี้อย่างไร ถึงไหนระดับใดอันนี้สำคัญครับ สำคัญที่สุดเลยก็คือภาษาที่ใช้ในการสื่อสารอันนี้สำคัญยิ่งยวด หาก ผู้รับสารขาดความเข้าใจในภาษาหากผู้ส่งสารขาดความเข้าใจในการส่งสารหรือสื่อสารไม่ตรงไปตาม ที่ต้องการตามความคิดที่ต้องการจะสื่อได้ก็ทำให้ผิดพลาดได้แม้แต่ ศัพท์ตัวเดียวกันแต่อยู่คนละประโยค นะครับ มันก็ความหมายเปลี่ยน ยิ่งโดยเฉพาะภาษาไทยนี้สำคัญมาก ครับเราก็พูดกันพยายาม พูดกันในด้านภาษาที่เราเข้าใจสามารถสื่อกันเข้าใจเลยนะครับผมพยายามสังเกตดูครับทุกคลิปผมพยายามพูดในสิ่งที่ทุกคนฟังแล้วต้องเข้าใจไปในทิศทางเดียวกันผมพยายามที่จะหลีกเลี่ยงไอ้ศัพท์ภาษาที่มันจะทำให้ตีความผิด ไปจากความเป็นจริง นะฮะมันอาจจะเข้าใจผิดพลาดไปจากความเป็นจริงได้เพราะภาษาของเรานี้แหละ นะครับการที่เรา จะปฏิบัติธรรมเนี่ย นะขอให้เราพยายามทำความเข้าใจในข้อปฏิบัติให้ดีก่อนแล้วค่อยๆนำจิต เข้าให้ถึง เพียงเท่านี้พอ นะครับส่วนการฝึกใจให้มันมีความละเอียดมากขึ้นเราก็ต้องฝึกเพราะว่าถือว่าเป็น สมถะภาวนาพอใจสงบไม่ฟุ้งซ่านมันก็สามารถที่จะนำไปใช้ปัญญาไตร่ตรองในเรื่องของการ ลดกิเลส นะครับทั้งหมดนะครับการปฏิบัติธรรมก็คือเพื่อให้จิตมันลดกิเลสไม่ยึดเกาะ เท่านั้นเองแต่เราต้องใช้ปัญญาประกอบ นะไม่ต้องไปเรียนรู้อะไรให้มันมากมายให้ปวดหัวเพราะว่าช่วงระยะเวลา การดำรงชีวิตของเราบนโลกใบนี้เราไม่รู้หรอกว่าเราจะตายวันไหน มันเสียเวลา เรารีบปฏิบัติเลยครับ รีบปฏิบัติเลยก็คือ การสวดมนต์ภาวนานี่คือพื้นฐานหลักสำหรับคนที่ไม่ต้องมีความรู้อะไรเลยครับไม่ว่าจะเป็นความรู้ทางโลกความรู้ทาง ธรรมอะไรก็แล้วแต่ท่านสวดมนต์ภาวนาสวดไม่ได้ท่านใช้คำว่าพุทโธสองตัวกราบพระพุทธเจ้ากราบครั้งที่หนึ่งนึกถึงภาพพระพุทธรูปหรือพระพุทธเจ้าที่เราชอบใจกราบครั้งที่สอง นึกถึงพระพักตร์หน้าของพระพุทธเจ้า ให้มีดอกมะลิแก้วอันนี้หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอก ให้มีดอกมะลิแก้วไหลลงมาสู่ศีรษะของเรา กราบครั้งที่สามนึกถึงคุณครูบาอาจารย์ที่เป็นอริยสงฆ์สาวกที่เราเคารพศรัทธา ได้บุญมากที่สุดเลยครับยิ่งกว่าท่านไป ทำอะไรที่ไหนอีก ครับนี่แหละเราทำแบบนี้บ่อยๆแล้วจิตเรามันจะเคยชินเพราะจิตเรามันเคยชินอย่างน้อยที่สุดตายไปเราพ้นนรกแน่นอนพ้นอบายภูมิอย่างแน่นอนสำคัญเลยการปฏิบัติธรรมขั้นต้นนั้นต้องหนีอบายภูมิให้ได้ นะครับถ้าหนีอบายภูมิไม่ได้ปฏิบัติธรรมขั้นสูงไม่ว่าจะไปเอาความรู้พิเศษคุณสมบัติพิเศษเหาะเหินเดินดินอะไรก็แล้วแต่เดินน้ำมันก็ไม่มีประโยชน์มันต้องไปอบายภูมิมันอย่างค่ำอันนี้เราไม่เอาศาสตร์ความหลุดพ้นของพระพุทธเจ้านี้ นะฮะเราต้องเอาเป็นหลัก อย่าทิ้งเด็ดขาดต้องศึกษาตลอด ต้องปฏิบัติเพียรตลอด แต่สิ่งที่ผมนำมาแสดงนี้เพื่อให้เห็นว่าทุกสิ่งบนโลกนั้น มันมีอยู่จริงให้เราได้รับรู้ไว้ว่ามันมีอยู่จริง นะครับไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ด้านไสยศาสตร์มนต์ดำหรือจะเป็นศาสตร์การเรื่องพุทธาคมเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้เขามีอยู่จริงครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของอำนาจจิตอำนาจของจิตเนี่ยมันมีสองสายด้วยกัน สาย มิจฉาทิฏฐิกับสายสัมมาทิฏฐิอย่างที่ผมนำมาแสดงนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ และกำลังจิตของแต่ละคนแต่ละสายก็จะมีไม่เท่ากัน นะครับทั้งหมดเลยก็คือต้องเน้นไปที่ความบริสุทธิ์ถ้าเรา ใช้พุทธศาสตร์ในด้านพุทธาคมเพื่อที่จะช่วยเหลือคนหรือช่วยเหลือ คนที่เรารู้จัก อยากจะช่วยเขาบรรเทาทุกข์ไปได้บ้างอย่างน้อยที่สุดก็คือด้านจิตใจส่วนด้านร่างกายนั้นก็ขึ้นอยู่กับความสามารถในด้าน วิชาที่เราได้ฝึกเรียนรู้ปฏิบัติมา ทุกศาสตร์ มาจากฐานของความดี มาจากกำลังของสมาธิ มาจากวิชาที่เราศึกษา นี่คือศาสตร์ทุกศาสตร์ทุกแขนงนะครับหมายถึงศาสตร์สายขาวเนี่ย พุทธาคมเนี่ยต้องมาจากฐานที่ผมพูดส่วนสายดำเขาเน้นไปในด้านของกำลังสมาธิและกำลัง เวทมนต์ไสยศาสตร์มนต์ดำของเขามีแค่สองอย่างแต่สายขาวนั้นมีอะไรบ้างครับ การปฏิบัติความดีทุกชนิดที่มีในพระพุทธศาสนา การฝึกกำลังของสมาธิ การใช้พุทธาคม การอัญเชิญอำนาจบารมีแห่งพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพสังฆานุภาพและคุณครูบาอาจารย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา สิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีพลังมหาศาลเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์เพราะเรามีเจตนาบริสุทธิ์ที่จะช่วยเขาส่วนจะช่วยได้หรือไม่ได้นั้นก็ขึ้นอยู่กับอำนาจของกรรม กรรมจำแนกสัตว์โลกกรรมทำให้เป็นไปต่างๆนานาหาก อกุศลกรรมมันขวางอยู่อะไรก็ช่วยไม่ได้บาปก็ไม่สามารถจะล้างได้มีอยู่ทางเดียวก็คือการเร่งหมั่นเพียรในการปฏิบัติความดีเพื่อให้ความดีมีอำนาจเหนือกว่าดึงเราให้พ้นห่างจากอำนาจบาปชั่วทำให้เราทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอยู่จะทุเลาบรรเทาได้แม้แต่การเปิดดวงชะตาชีวิตเหมือนกันการเปิดดวงชะตาชีวิต ตามหลักในวิชา อาคมนั้นของท่านอาจจะมีอยู่เพราะผมทราบว่ามีอยู่นะครับบางทีท่านก็ทำยันดอกบัวบานขึ้นมาเพื่อเป็นการเปิดดวงชะตาชีวิตแต่ต่อให้อาจารย์ไหนเก่งแค่ไหนในการเปิดดวงก็แล้วแต่นะครับ เมื่อทำพิธีไปแล้วแต่บาปเก่ามันยังมีอยู่ มันยังให้ผลอยู่ความชั่วที่ทำไว้มันหนุนหลังมันให้พลังงานแฝงอยู่ตลอดเวลาเปิดดวงให้เก่งแค่ไหนต่อให้ครูบาอาจารย์มีฤทธิ์เดินอากาศ ก็ไม่สามารถจะช่วยได้เนื่องจากว่า อำนาจอกุศลกรรมมันไม่ยอมมันขวางเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมแนะนำเพื่อนๆพี่น้องบรรดาลูกศิษย์ลูกหาไปทุกคนผมมักจะบอกว่าให้หมั่นทำความดี นะครับ หมั่นช่วยเหลือคนหมั่นช่วยเหลือสัตว์ตามกำลังที่เรามี และทำทุกอย่างด้วยปัญญาผมจะแนะนำอย่างนี้ตลอดเพราะอะไรความดีเนี่ยมันจะไปดันนะครับมันจะไปเสริมดวงชะตาเราเองแล้วเมื่อความดีมันมากขึ้นดวงชะตาชีวิตมันก็จะเปิดเหมือนดอกบัวที่บานรับแสงอาทิตย์ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะ คลี่คลายไปในทางที่ดี นะครับจะดีมากดีน้อยก็ขึ้นอยู่กับอำนาจของกรรมที่มันทำงานอยู่เบื้องหลัง ของเราตลอดเวลาเบื้องหลังจิตวิญญาณของเรานี่แหละครับเพราะฉะนั้นถ้าหากเราพบประสบปัญหาอุปสรรคในชีวิตหากเราโดนเข้าใจคิดว่าโดนมนต์ดำไสยศาสตร์ต่างๆเราอย่าเพิ่งตกใจเราอย่าเพิ่งหลงงมงายให้เขามาหลอกเราได้นะครับหลายคน ไปทำพิธีมากมายหมดเงินไปเป็นล้านเสียเวลาไปนับ10 ปีแต่ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย ก่อนที่จะทำการ ที่ผมจะช่วยเหลือเนี่ยผมก็จะพาทุกคนแนะนำทุกคนให้ทำบุญทำกุศลสร้างบารมีปฏิบัติธรรม นะครับพอ ธรรมะตรงนี้มันเข้ามาในจิตใจของเราชัดเจนขึ้นผมก็จะทำพิธีให้เช่นอาบน้ำมนต์แก้อาการต่างๆที่มันเกิดขึ้นเราต้องมองก่อนนะครับว่าที่เขาโดนมามันคืออะไรควรจะต้องปฏิบัติอย่างไร เราต้องมองอันดับแรกเลยก็คือหนึ่งมันมาถึงแล้วคือวาระกรรมจึงได้เกิด เหตุต่างๆเหล่านี้ขึ้น เราก็ต้องแก้ที่ต้นเหตุก่อนแล้วก็ไอ้ตรงส่วนทำน้ำมนต์ส่วนช่วยเหลือต่างๆนั้นเป็นส่วนประกอบ นะฮะให้ร่างกายบรรเทาทุกข์ ให้สภาวะจิตใจอยู่ในสภาวะปกติให้ได้แต่ผมก็จะทำเต็มที่ตามกำลังที่ผมทำได้หลายท่านมีความตระหนกตกใจเมื่อ คิดว่าตัวเองโดนไสยศาสตร์มนต์ดำก็วิ่งไปให้เขาหลอกบ้างอะไรบ้างเพราะตัวเองก็ไม่ได้ว่าตั้งใจจะให้เขาหลอกเพียงแต่ หมดหนทางต้องการให้คนเข้ามาช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นให้เราตั้งสติเลยเมื่อเราคิดว่าเราโดนของหรือดวงชะตาชีวิตเรา ทุกข์ยากวิกฤต ให้เราตั้งสติก่อน นะครับอย่าเพิ่งวิ่งไปหาร่างทรงอย่าเพิ่งวิ่งไปหาอาจารย์หมอนั้นหมอนี้ให้ตั้งสติให้ดีแล้วดูว่า เรา ปฏิบัติความดีบกพร่องส่วนไหนบ้างให้เรารีบเติมความดีลงไปอย่างเช่นเราเจ็บไข้ได้ป่วยให้เราสำนึกว่าเราเคยรังแกสัตว์เราเคยฆ่าสัตว์มาให้เราไปช่วยชีวิตสัตว์นี่ผมแนะนำเคสให้ตั้งสติ นะครับถ้าหากเราเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยให้เราช่วยชีวิตสัตว์แต่ถ้าหากเรา มีความวิกฤตในด้านฐานะความเป็นอยู่ให้เรารีบสร้างบารมีด้วยการให้ทาน มากน้อยให้ทานสัตว์ให้ทานคน บาท2บาท5บาท10บาทคือให้รู้จักให้ นะครับอำนาจแห่งกรรมนั้นมันจะเบาบางไปความดีมันจะดึงเราขึ้นเสร็จแล้วตั้งสติว่าที่ไหนอาจารย์ไหนที่เขาไม่ได้หากินเป็นอาชีพและเขาสามารถทำได้จริง แล้วเราดูด้วยใช้ปัญญาไต่ตองแล้วถ้ามันดีขึ้นเบาขึ้นโอเคนั่นแสดงว่าเขาช่วยเราได้แล้วเขาให้ปัญญาเราไหมเราดูด้วยเขาพาเรางมงายไหม ไม่ใช่พอตกทุกข์ได้ยากเสร็จแล้วไปหาหมอไปหาร่างทรงให้รับขัน5รับขัน7ขัน9อะไรก็ไม่รู้รับกันตะพึดอันนี้ส่วนตัวผมไม่ได้ว่าใครนะครับส่วนตัวผมไม่แนะนำ นะครับเหมือนกับเราไปเปิดร่างของเราเนี่ยให้ สรรพวิญญาณไหนก็ไม่รู้เข้ามาแฝงเข้ามาอะไรต่ออะไรให้หนักเข้าไปอีกหนักไปกว่าเก่าอีกอันนี้มันก็อันตรายถ้าเราไม่รู้จริงว่าเขาเป็นเทพจริงหรือเปล่านะครับเราดูจากคำพูดที่สนทนากับเราเราก็จะรู้แล้วว่าคุณธรรมระดับไหนมีปัญญาระดับไหน เราสังเกตได้ให้เราตั้งสติให้ดีครับตัวนี้สำคัญมาก ถ้าจิตเราไม่ฟุ้งซ่านสติเรามันจะตามมาเอง นี่แหละครับในระหว่างที่เราฟังอยู่เนี่ยหลังจากฟังแล้วนะบางท่านอาจจะยังไม่เคยฝึกสมาธิมาก่อนเลยหลังจากฟังแล้วไปฝึกสมาธิสักนิดหนึ่ง ก่อนนอนหรือนอนทำสมาธิก็ได้อย่างน้อย สัก1 นาทีครึ่งนาทีทำแบบนี้ทุกวันหรือเวลาไหนที่เรานึกได้เราก็ทำสมาธิสักหน่อยสติมันจะตามมาติดๆโดยที่เราไม่ต้องเรียกเลยนะครับ สติมันมาแล้วทำให้เราคิดเรียงลำดับได้ว่าเราควรจะปฏิบัติอย่างไรเมื่อเกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นมาเราควรจะปฏิบัติอย่างไรตามที่ผมแนะนำนี้ขอให้กำลังใจทุกท่านที่กำลังมีความทุกข์ยากอยู่ ขอให้กำลังใจนะครับ ส่วนตอนท้ายคลิปก็ไปดูครับผมก็ทำพิธีอาบน้ำมนต์แต่ว่าไม่ได้ถ่ายอาบน้ำมนต์นะครับให้ดูตอนทำน้ำมนต์สำหรับท่านที่โดนคุณโดนของมา อะไรก็แล้วแต่ท่านก็สามารถทำน้ำมนต์เองได้ถ้าท่านมี บารมีความดีในระดับหนึ่งแล้ว มีความเข้าใจในศาสตร์บางอย่างบ้างเล็กน้อยท่านก็สามารถที่จะช่วยเหลือตนเองในเบื้องต้นได้ที่ทำเนี่ยเป็นการเสริมกำลังใจให้กับ บรรดาพี่น้องของเรา เป็นอันดับแรก ครับขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอทุกท่านประสบความสุขความสำเร็จสวัสดีครับ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการพระพุทธคุณัง พระธรรมคุณังพระสังฆคุณังพระศรีรัตนตรัยแก้วทั้งสามประการพระพุทธชินสีพระพุทธชินราชพระธาตุจุฬามณีพระศรีสันเพชร พระธรรมเจ้าทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ก็จบข้าพเจ้าขออาราธนาอัญเชิญมาอยู่ในดวงจิตในใจของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะกระทำการสิ่งใดขอให้ประสิทธิเดชเดชะคุณพระบิดาคุณพระมารดาคุณ ครูบาอาจารย์พ่อแก่ฤาษีทั้ง108พระองค์หลวงพ่อกวยชุตินทโรหลวงพ่อปานโสนันโทหลวงพ่อฤาษีลิงดำหลวงพ่อเล็กอินทธระขอจงลงมาประสิทธิแก่ข้าพเจ้าในกาลบัดนี้เถิด การเปิดดวงชะตาชีวิตนั้นผมก็อยากจะให้แง่คิดว่าไม่ใช่เป็นพิธีกรรมพิธีกรรมไม่ใช่หนทางที่จะพาให้หลุดพ้น การเปิดดวงชะตาชีวิตที่ถูกต้องก็คือการเริ่มสร้างกระทำแต่คุณงามความดีการปฏิบัติ ความดีในด้าน พระพุทธศาสนานั้นเป็นการปฏิบัติที่ ถือว่าเป็นการปฏิบัติขั้นสูงสุดเพราะสามารถทำให้จิตของเรามีความเฉลียวฉลาดสามารถที่จะหลุดพ้นได้การสร้างบุญบารมีเรื่องกฎแห่งกรรมนั้นสำคัญมากการที่เราเข้าใจว่าดวงชะตาชีวิตเราถูกปิดนั้นความเป็นจริงไม่มีใครปิดมันเกิดจากอำนาจแห่งกรรมกรรมจำแนกสัตว์โลกกรรมบันดาลให้เป็นไปต่างๆนานากรรมบันดาลให้เราคิดไป กรรมบันดาลให้เราพูดและให้เราทำ ทุกสิ่งทุกอย่างหากเราสร้างบุญความดีให้มากเข้าไว้อำนาจแห่งกุศลกรรมก็จะนำเราให้ห่างออกจาก อำนาจแห่งบาปชั่ว บาปชั่วไล่กวดเราไม่ทันไม่สามารถจะขึ้นหน้ามาให้ผลเราได้ เราก็ได้รับผลแห่งความดีเพราะฉะนั้นการที่ทำน้ำมนต์อาบน้ำมนต์นี้เป็นการเสริม สร้างกำลังใจให้มีความมั่นคงในความดีและมีความสบายใจ ที่อื่นเขาอาจจะมีพิธีกรรม ในการเปิดดวงชะตาชีวิตต่างๆแต่ของผม ไม่มีพิธีกรรมใดๆนอกจากการสวดมนต์พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ระลึกถึงท่านผู้มีพระคุณอันมีคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์เป็นที่สุด ประกอบกับบทสวดพุทธคุณในการเปิดดวงชะตาชีวิต สามารถสวดให้ฟังได้ในบางบทบางบทนั้นผมอาจจะไม่สามารถที่จะเอ่ยออกมาได้ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกๆท่านท่านใดที่มีความทุกข์ในด้านใดก็แล้วแต่ นะครับหากท่านปฏิบัติความดีแล้วขอ ให้ท่านมีกำลังใจในการปฏิบัติความดีต่อไปอย่าได้ท้อถอย สัพเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตริเควิมาเนทีเปรัตเถ จะคาเมตลุนวะกหะเนเคหวัตถุมหิเคเต ภุมมาจยันตุเทวาชะลัทลวิสเมยกคันทัพนาคาติถันตาสันติเกยังมุนิละวะจนังสาธุโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตา อิติปิโสภควา ยะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ เวสะพุทธะเวสะพุทธะเวสะพุทธะ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ ข้าพเจ้าขอน้อมอัญเชิญเทพเทวดาผู้ทรงอานุภาพทุกๆท่านทุกๆพระองค์ที่เกี่ยวข้องกับข้าพเจ้าทุกๆท่านทั้งหมดอันมีคุณครูบาอาจารย์พ่อปู่ฤาษีทั้ง108พระองค์หลวงพ่อกวยชุตินทโรหลวงพ่อเล็กอินทสระหลวงพ่อสุขอินทโชโต หลวงพ่อปานโสนนโทหลวงพ่อฤาษีลิงดำเทพเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพอันมีท่านท้าวมหาราชท้าวเวสสุวรรณมหาราชท้าวทัตตรสท้าววิรุฬหกท้าววิรูปักษ์ ขอที่โปรดจงมาปฏิทิให้น้ำมนต์ทางนี้มีอิทธิฤทธิอานุภาพ หันออกไปนู่นเลยก็ได้ เพราะถ้ามีลมแล้วเดี๋ยวเทียนดับ ภูมิเขเตภูมิมาจายันตุเทวาชาลัทธรวิจเม ยักขคันทัพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิละวัจนังสาธุโวเมสุนันตุธรรมสัก พุทธกาโมระเพพุทธังธนกโมระเพทนังอธิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตตวา กาสเปปฏิทิตามายังมัจเจเตมุนิสตาสีเสปฏิทิโตมายังพุทโธธโมทเวโรจเนสังโฆปฏิทิโตมายังอุเรสภกุณากโลหัตเยเมอนุรุตโตสลีโปโตจัตถกิเนโกทโยปิตภาคสมิมุขลโนจมเกจกิเนโสเนมายังอาสุงอนันทราหุโล กัตโปจมหานาโมอุปาสุงวามโสทะเกเกสันเตปิติปาคสมิสุริโยวะปะปังกโลนิสินโนสิวะปาริโตจารามิชินะปัญจเรติพระพุทธังพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระธรรมังพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระสังฆังพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระพุทธเจ้าเปิดโลกเปิดดวงชะตาชีวิตให้สว่างไสวครอบจักรวาลด้วยนะโมพุทธายะพระพุทธังพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระธรรมังพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระสังฆังพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระพุทธเจ้าเปิดโลกเปิดดวงชะตาชีวิตให้สว่างไสวครอบจักรวาลด้วยนะโมพุทธายะพระพุทธังพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระธรรมังพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระสังฆังพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระพุทธเจ้าเปิดโลกเปิดดวงชะตาชีวิตให้สว่างไสวครอบจักรวาลด้วยนะโมพุทธายะ นังอิติปิโสภควาอนัตตาศูนย์ยังนิพพานังอิติปิโสภควาทุกขังศูนย์ยังนิพพานังอิติปิโสภควาอนิจจังศูนย์ยังนิพพานังอิติปิโสภควานัตตาศูนย์ยังนิพพานังอิติอิติปรมิตาติงสาอิติสปัญญุมาคตาอิติโพธิมนุปโตอิติปิโสจเตนะโมนะมะนะอะนกนะกะกออนอะนะอะกะอังอุมิอะมิมะหิสุตังสุนะพุทธังอสุนะอะ เตชะสุเนมะภูจนาวิเวอสังวิสุโลปุสะปุปะเตชะสุเนมะภูจนาวิเวอสังวิสุโลปุสะปุปะเตชะสุเนมะภูจนาวิเวอสังวิสุโลปุสะปุปะ จินดามณีสาโกติสตังเทวนังมนุสเทวนังอมนุสเทวานังสัมมณีจิตตังปุตรีจิตตังอาคัจฉาหิปริเทวันติปิยังมะมะมณีจินดาปัจจทานังทาสาโกมังทาสีโกมังปีลันทสะนะมามิหังสพเพชนาปหูชนามหาจินดาเอหิพุทธังปีนสียังเทวมนุสานังปิโยนัคสุปันนานังปีนสียังนะมามิหังพุทโธโสภควาธัมโมโสภควาสังโฆโสภควาอินทสเนหะพมมสเนหะอิตถีสเนหาราชเทวีมณีรักขังปิยังมะมะพุทธสังมินาชาลีตินะอรหังสัพพลาปังปฏิเทเมสัมปติชามินาสังสิโมภมาจมหาเทวาสัพเพยคาพรายันติภมาจมหาเทวาพิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอุนโมพุทธายะวิรัทโยวิลโคนายังวิลหิงสาวิรัทาสีวิรัทาสาวิละอิทิโยพุทธสะมานีมานาพุทธสะสวะหุมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ ตังทุกโรคพยังวิวันชัยเยสัพทุกสัพโศกสัพโรคสัพภัยสัพเคราะห์ตัวนอกสัพเคราะห์ตัวในเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีเคราะห์กลางคืนเคราะห์กลางแรมเคราะห์กลางวันเคราะห์กลางคืนเสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาพังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ นะชาลิติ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 นะมามีมานะมามิหังนะชาลิตินะชาลิตินะชาลิตินะมามีมานะมามิหังพระพุทธังพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระธัมมังพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระธัมมังพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระสังฆังพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระพุทธเจ้าเปิดโลกเปิดดวงชะตาชีวิต สว่างไสวด้วยนะโมพุทธายะพระพุทธังพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระธัมมังพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระสังฆังพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระพุทธเจ้าเปิดโลกเปิดดวงชะตาชีวิตด้วยฉัพพรรณรังสีด้วยนะโมพุทธายะ พุทธังพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระธัมมังพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระสังฆังพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระพุทธเจ้าเปิดโลกเปิดดวงชะตาชีวิตด้วยฉัพพรรณรังสีให้สว่างไสวครอบจักรวาลด้วยนะโมพุทธายะ โอมราชติตรีพชกงพุทธังตรีพชกงคงธัมมังตรีพชกงคงสังฆังตรีพชกงคงคุณพระพุทโธอยู่หน้าพระควาอยู่หลังพระอรหังอยู่ตัวพระพุทธเจ้าอยู่บนหัวนะโมพุทธายะ พุทธังสนังกัจฉามิธัมมังสนังกัจฉามิสังฆังสนังกัจฉามิทะทะทะโลโลโลอะอะอะสะสะสะโสโสโสโนโนโนนะโมพุทธายะพุทธังสนังกัจฉามิธัมมังสนังกัจฉามิสังฆังสนังกัจฉามิทะทะทะโลโลโลอะอะอะสะสะสะโสโสโสโนโนโนนะโมพุทธายะ พุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทะทะทะโรโรโรอะอะอะสะสะสะโสโสโสโนโนโนนะโมพุทธายะพุทธังสรณังกัจฉามิ ธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทะทะทะโรโรโรอะอะอะสะสะสะโสโสโสโนโนโนนะโมพุทธายะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทะทะทะโรโรโรอะอะอะสะสะสะโสโสโสโนโนโนนะโมพุทธายะพุทธังสรณังกัจฉามิ ธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทะทะทะโรโรโรอะอะอะสะสะสะโสโสโสโนโนโนนะโมพุทธายะพุทธังสรณังกัจฉามิ ธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทะทะทะโรโรโรอะอะอะ โนโนโนนะโมพุทธายะ คนมีแล้วสูญไป ชิวหาอย่าได้มาประจักษ์แก่ตาโมเดชเดชฤทธาเจ้าพญาเต่าเรือนสั่งให้สะเทือนเฟือนสิ้นทุกคนอิสวาสุ นะสังสิโมมะอะอุภควานาโถนะโมพุทธายะนะปิดปากโมปิดใจพุทธละลายศูนย์คเตสิกเตสิกิงการนัง อาหังปิดตังพุทธชานามิธรรมชานามิสังฆชานามิอัตถ จะได้เย็นๆนะน้ำเย็นมากเลย มันก็อาศัยพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเน้นไปในทางในด้าน ทางเมตตามหานิยม เอาบุญนำ บุญที่ทำ อาบน้ำนะครับอาบ